มีบ่ และพวกนั้นแฮ่งรวยกว่าเก่าอีก ถ้าข้อยได้ใส่ให้เขาฝากให้ข้อยใส่แน่
โอ้ เอา ไอ้เต่าบาร์เบอร์ คันได้ยินคลิปนี้นี่
อยู่เวียงจันทน์เด้อ
แม่น
ฝากมาให้แน่
เวียงจันทน์เด้อ อีกระป๋อมนั่นยันบ่ชนะเด้อ ก็ได้ดีกัน
คันฝากมานี่เฮารีวิวให้เต็มที่
แม่น ฝากให้สาวใบแน่เนาะ
แม่น ครีมเต่าบาร์เบอร์
ต่อบาร์เบอร์
ต่อ
เสื้อผ้าก็มี เสื้อผ้าต่อบาร์เบอร์ มุดทวังน้ำโลด เอ้ย รับรอง
ลูกน้อยข่อยแล้ว นุ่งตอนนะ
แม่นบ่
มา เฮาสิลงไปแล้วอ้าย
สิไปแล้วบ่นี่
โดย เดี๋ยวเฮากลับมา
ฟัง เฮาบ่ตรวจ สัญญากับอ้ายก่อน ฉะนั้นอย่าไปโดนเด้อ
สัญญาได้เลย
สัญญา สัญญา
สัญญาว่าบ่ไปโดน เดี๋ยวตอนเที่ยงค่อยมา
โอเค
แม่น
เอา
เอา อย่าจอดรถถีบไว้รถถีบเด้อมา
มา
เออ
เบิ่งเด้อ ขี่รถ
มือเจ้านุ่มเนาะ มือข่อยแข็ง มีแต่กระดูก โอ้ย ข่อยซกบ่ได้ระวัง
เจ้า บ่ เจ้าอันทำงานหนักกว่าข่อย เจ้าเป็นคน
นั่นเขาลักเงินอยู่ข้างล่าง นั่นเจ้าฮีดไว้แล้วเงินเจ้านะ เออ
เบาลิได้ทั้งมังหุ่งพร้อมได้มาตอนมันนี่
มังหุ่งแม่เฒ่าเสเบยบ่
แม่น
เฮ้ย เฮ้ย เอาไปเผาทิ่มแน่นะ
บัดนี้กลับมาดินดอนตอนหญ้าบ่มี พี่น้องเอ้ย และซุมื้อนี้อาศัยอยู่ตามเถียงไร่เถียงนา
โดย
โอ้
อยู่เถียงไร่เถียงนา ผู้เดียว เทื่อก็ซัก พวกเขาไปนำไปเบิ่งเอายาไปให้กิน บางน้ำท่วมบางยานี่ค่ะ คนแห้งๆ ซัก
ซัก มีโรคประจำโต
โดย
เป็นอีหยังนะ
โอ้ยเนาะ
เป็นแต่ขาผ่าหัวนี่นะ
โอ้
สมองมาหัน
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ สบายดีค่ะ สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้มีคนบุกมาหาสาวใบพี่น้องเนาะ มาขอให้ทีมงานซอยว่าซั่นซะ ไปเบิ่งนำกันไปพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อประตู สบายดี
อ้ายซะ เอิ้นเพิ่นอ้ายซะ
จักปีแล้วประตู
อ้าย
40 กว่า
โอ้ 40 ประตู ประตู ต้องเอิ้นประตู
ปลดหมวกได้บ่นี่ ขออนุญาตเด้อ
ได้ ผ่าหัวข้างหนึ่งนะ
ลุง อู้
เอ้า เป็นหยังอะน่ะ
ตกตึกนะ
ตกตึก
แสดงว่าสมองซีกหนึ่งแล้วอันนั้น
สมองซีก
ไปเฮ็ดงาน
ซีกซ้าย
อยู่เมืองไทยตอน
ลุงหนาเนาะ ขอลุงหนา
โดย หัวเข่าก็ใส่เหล็ก
ตู้บุญหนา
บ่ได้ออก เอาออกเลย
หัวเข่าก็ใส่เหล็ก
โดย
เออ
เอ้า เคยสร้างครอบครัวมาก่อนแม่นบ่ เคยบ่ ลูกเมีย ในไสซะตอนนี้
เพิ่นตาย เมียตาย พ่อเฒ่าส่งลงมาบ่มีอยู่นะ
เมียตาย และพ่อเฒ่าแม่เฒ่าส่ง ไปเอาเมียอยู่บ้านใด
โดย บ้านโนนกอง
โอ้ อยู่ทางเหนือพุ่นบ่
โดย
โอ้ ลูกเด้ได้อยู่บ่
ลูก
ข้างหนึ่งของคนมันแปรได้ค่ะ
สองคนสามคน
ลูกสามคน
อืม
ตายผู้หนึ่งยัง
ยังสอง
ยิงหนึ่งชายหนึ่ง
ยังหนึ่งชายหนึ่ง
โดย
โอ้ ยังยิงกับชายพี่น้องเอ้ย
น้อยๆหนึ่งนะ
เว้าง่ายๆกะลูกเมียตายจากแล้วกะพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นส่งลงมาบ้านเรือนซาน
น้อยๆ
บ้านช่องเนาะ
บ้านช่องบัดนี้กลับมาดินดอนตอนหญ้าบ่มี
บ่มี
พี่น้องเอ้ย
โดย
และซุมื้อนี้อาศัยอยู่ตามเถียงไร่เถียงนา
โดย
โดย
โอ้
อยู่เถียงไห้เถียงนา
เนาะ
เดียวมีแต่สัก
ผู้เดียวทั้งเทื่อก็ซักพวกเขาไปนำไปเบิ่งเอายาไปให้กิน บางน้ำท่วมบางยานี่ฮะคนแห้งๆซัก
สักมีโรคประจำตัว
มีแล้ว
โดย
โอ
เป็นอีหยัง้น่ะ
ยเนาะ
เป็นแต่ขาพาหัวนี่นะ
แต่ตกนะขาสมองมาหัน
โอ้
แต่ว่าบ่แข็งแรงหัน
แต่ ตะกี้มันก็บ่เป็นหยัง
บ่ได้กินเหล้ากินยาดอก
แต่กี้น่ะแข็งแรงอยู่เนาะ
โดย
เออเป็นค่าอันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ค่าเพิ่นตกตึกว่าซั่นผ่าสมอง
เหล้ายาบ่ได้กินดอกสูบแต่ยาสูบมาแหละ
ก็ มีโรคประจำตัวบางเทื่อก็ ซัก ว่าซั่น เว้าอยู่ยากนำแบบคล้ายๆบ้าหมูเนาะ
โดย
แม่นเด้ซี้นหมูนี่เพิ่นบ่กินบ่ได้เลยเลย
เออ ซี้นหมูนี่บ่ใกล้เลย
ซีเมนต์ ว่าแบบ
บ่กิน
ประสาทของคนอันนั้นก็บ่จักเนาะตก
โอ
สมองสม้อง
ยเนาะพี่น้องเอ้ย ลุงหยา อายุ40ปี
พ่อแม่ก็บ่มีพ่อแม่ก็ตายหมดแหละ
มาขอความช่วยเหลือ พ่อแม่นี่ตายหมดเนาะ
ตายไปแล้วโดย
แต่ว่าบ่มี ที่พึ่งแบบจริงๆจังๆเนาะอาศัยอยู่ตามเถียงนาพี่น้องผู้นั้นผู้นี้แบบนี้บ่
มีอยู่เอื้อยน้องอะแต่เพิ่นว่าแบบเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้อยู่นำหั่นนะแบบว่า
โดย เอื้อยมีสองคน
เขาให้ไปอาศัยอยู่ตามเถียงไร่เถียงนาให้อยู่ชั่วคราวว่าซั่นซะ
เขาเพิ่นก็บ่ให้อยู่
เออ
ลูกเพิ่นแหละเพิ่นให้อยู่อยู่ดอก
ลูกหลานก็ให้ กินอยู่เล็กๆน้อยๆแต่เพิ่น
ลูกหลานหั้นแหละ
โอ้
น่ะก็
อันนี้นี่ เวลาเขาถามแบบนี้เด้อเขาจะบอก ถ้าสมมุติว่าลูกหลานเจ้ามาให้แต่เฮานี่บ่ได้ได
แม่น
เพราะว่าเป็นคำตอบที่เจ้าอยากตอบว่าลูกหลานบ่ให้อยู่
ข่อยนี่บ่ให้ข่อยนี่เป็นลูกหลาน
ก็บ่ได้ได
<laughs> แต่ข่อยบ่ให้เจ้าเด้อ
นี่ หลานข้อยน่ะ
แต่ข่อยอยากให้ชุมเจ้าช่วยเหลือเรา
อ๋อ
แต่ก็มีลูกหลานแต่ละคนน่ะก็บ่มีไผให้จักคนข่อยรับประกัน
โดยโดย
อ๋อ
แม่นเราต้องเว้าไว้ก่อนได้นี่เนาะ
แม่น
แม่น
โดย
ข่อยนี่บ่ให้
แม่นแม่นเบาเลย
ข่อยอยากให้เพิ่นมีหม่องอยู่หม่องเซาแต่ซุมข่อยก็ ยื่นข้าวให้เพิ่นกินอยู่พุ่นละโลดำโลดำใดดำนั่นเพิ่นบ่มีเพิ่นก็มาขอเพิ่นบ่มีเพิ่นก็มาขอหั่นนะ
อืม
กินก็อดอยากหั้นแหละ
ลางเทื่อบ่มีก็บ่ได้ยื่นเพิ่นเพิ่นก็ไปหารับจ้างรับบายข่อยลูกหลานนี่บ่ได้บ่ให้ ซุมข่อยบ่ให้เด้อ
ว่าเลยเบาเลย
แต่ก็ให้รับไปขอไป
อึ้งบ่
อึ้งอยู่
อยู่เถียงนาชั่วคราวว่าซั่น
มันไปอาศัยอยู่ตามเถียงไร่เถียงนา
เพิ่นกลับมาแต่หาเมียเพิ่นแล้ว
ลูกเมียส่ง
ทำอีน่ะไปสู่เมียเนาะ
พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
ບັດເມຍຕາຍແລ້ວເລີຍບໍ່ມີບ່ອນຢູ່ບັດນີ້.
ບໍ່ໄດ້ ແຖວບ້ານນັ້ນມັນເປັນແນວນັ້ນ
ບ້ານນີ້ມັນລາວເທິງແລ້ວເຂົາເຈົ້າສົ່ງລົງມາ
ແຖວດອນກອງ ເຈົ້າຮູ້ບໍ່ດອນກອງ?
ຄົນທາງເທິງພຸ້ນແບບ
ບໍ່ຮູ້
ເຈົ້າລາວເທິງ
ທາງໄປແຖວບ້ານໂພນແພງເດ້ ດອນກອງ ດອນແດງ ດອນກອງອັນນັ້ນເດ້.
ເຈົ້າເປັນຢ່າງຄືຄົນແບບນາງສະບາຍນີ້ແຫຼະ ແຕ່ເປັນຄົນຊົງແບບນີ້ແຫຼະ ລາວສູງລາວລຸ່ມໄປເວົ້າມາເລາະເຕາະແຕະ ວ່າຊັ້ນແຫຼະ.
ດອນກອງກົກແດງເດ້ ລ້ຽວໝູ່ອັນ
ແລ້ວລູກເດ້ ລູກນີ້ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ບໍ່?
ລ້ຽວນາແດງບໍ່? ຂຶ້ນທາງນາແດງບໍ່?
ໂດຍ ດອນກອງກົກແດງ.
ທາງໂພນແພງບໍ່?
ໂດຍ.
ທາງໂພນແພງ ໂພນງາມ.
ຢູ່ຫັ້ນກໍ
ເບົາລີຮູ້ຈັກເບິດ.
ຈຸດສຸມ ຈຸດສຸມໂພນແພງ ໂນນງາມ ພໍເນາະ ໂນນງາມ.
ຢູ່ເຮືອນຕໍ່ເຫຼົ້າ.
ຮະ?
ຢູ່ເສຍເຫຼົ້າ.
ຢູ່ຕູບ ເວົ້າງ່າຍໆເນາະ.
ໂດຍ.
ເສຍຕໍ່ເຫຼົ້າ ເສຍຕໍ່ເຫຼົ້າ.
ເສຍຕໍ່ເຫຼົ້າ.
ເຫຼົ້າເຂົາເຈົ້າ.
ປຸກຕູບຕໍ່ເຫຼົ້າຢູ່ວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ຢູ່ພຸ້ນນະ.
ໂດຍ.
ຕໍ່ຊານເຫຼົ້າເຂົາເຈົ້າຢູ່.
ບໍ່ມີດິນປຸກ.
ຢູ່ພຸ້ນກໍບໍ່ມີຄືກັນ.
ໂດຍ.
ມາພີ້ແລ້ວແບບດິນແຕ່ກ່ອນແຕ່ພໍ່ແຕ່ແມ່ເດ້ຊະອ້າຍ ບໍ່ມີບໍ່?
ແຕ່ພໍ່ແຕ່ແມ່ເດີ ເພິ່ນຂາຍໄປສູ່ລູກສູ່ເມຍເພິ່ນກິນ ແບ່ງກັນຕະກີ້.
ບໍ່ແມ່ນແບບໄປເປັນໄປປົວນີ້ແລ້ວນີ້.
ເພິ່ນກໍເປັນພະຍາດແດ່ແຫຼະ ວ່າຊິຢູ່ໝັ້ນຄົງແຕ່ຢູ່ພຸ້ນຕະກີ້ ແລ້ວມັນ
ແລ້ວກໍໄປເຈັບໄປເປັນ.
ເມຍເພິ່ນກໍໂຊ ເມຍເພິ່ນກໍບໍ່ສະບາຍ ເພິ່ນກໍບໍ່ສະບາຍ.
ຕາບອດເບື້ອງໜຶ່ງນະເມຍນະກໍໄດ້.
ເມຍເພິ່ນກໍຄົນພິການ.
ອໍ ເປັນຊິ
ພິການ.
ຮະ? ເອົາ ແລ້ວເຮົາຈັ່ງຊິໄປຫາຢູ່ຖຽງນາອີກເທື່ອໜຶ່ງ ພໍ່ນ້ອງແພດເນາະ.
ແມ່ນ ຖ້າວ່າ
ຄືວ່າເດີ
ມື້ໜ້າເຮົາຈະໄປຫາເດ້ ໃຫ້
ເພາະວ່າເຮົາຈະຮູ້ບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາຫັ້ນນະ.
ຮະ ຖຽງນາຫັ້ນເດ້ ໃຫ້ຫຼານເພິ່ນພາໄປ.
ເຮົາໄປ
ຖຽງນີ້
ເຮືອນອັນຮ້ານຄ້າເນາະ ໄປຖາມເພິ່ນຫັ້ນບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ ໄປຖາມວ່າຮ້ານຄ້ານີ້ກໍຖຽງຫຼານເພິ່ນຫັ້ນຫະ.
ໂອ້
ຖຽງພໍ່ບ້ານນະບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໃຫ້ເພິ່ນພາໄປ.
ໃຫ້ຫຼານນ້ອຍພາໄປກໍໄດ້ເນາະ ຫຼານນ້ອຍຢູ່ຫັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ໂດຍ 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 ເອົາ ແລ້ວເຮົາຊິໄປຫາເຈົ້າເດີ.
ໂດຍ.
ເພາະເຮົາຕ້ອງໄປເບິ່ງບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາເຈົ້າເນາະ.
ແມ່ນ.
ວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ເພາະວ່າການຊ່ວຍເຫຼືອນີ້ກໍແລ້ວແຕ່ບຸນວາສະໜາຂອງເຮົາເດ້.
ໂດຍ.
ຜູ້ໃດບຸນແຮງກໍໄດ້ ຜູ້ໃດບຸນບໍ່ແຮງ ເຮົາຢາກຖ່າຍລົງ 10 ຄລິບ 20 ຄລິບກໍບໍ່ມີດອກຄົນຊ່ອຍຫາພໍ່ເຖົ້າເອີຍເນາະ. ແລ້ວແຕ່ບຸນວາສະໜາເຮົາແຕ່ຊາດທີ່ແລ້ວວ່າເຮົາສັ່ງສົມມາຊ່ຳໃດເນາະ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ກໍຕ້ອງເຂົ້າໃຈໄດ໋ ເຮົາສຳພາດໃຜເຮົາກໍຢາກໃຫ້ໄດ້ເບິດທຸກຄົນ ເຮົາແຮ່ງຢາກໃຫ້ໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເດີພໍ່ເຖົ້າເດີ ເອີຍ ໂດຍ ໂດຍ ອ້າຍເນາະ ແລ້ວເດີ ສະບາຍດີ ແລ້ວເຮົາຊິໄປຫາເຈົ້າເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ພໍ່ເຖົ້າຫຍັງນະ?
ພໍ່ເຖົ້າໜາ.
ເອີ ພໍ່ເຖົ້າໜາ ພໍ່ຕູ້ໜາ
ພໍ່ຕູ້ໜາ
ພໍ່ຕູ້ບຸນໜາເດີ ຂ້ອຍຊິເອີ້ນເຈົ້າເດີ. ໂດຍ ໂອເຄ ໂອເຄ ເອົາ ເມືອພັກຜ່ອນແລ້ວຂ້ອຍຊິ ດຽວຊ່ວງຫຼັງທ່ຽງເນາະ ເຮົາຈະໄປຫາດອກ.
ແມ່ນ ໂອ້ ໄດ້ກະເປົາລາວກໍໄດ້.
ໂດຍ ມື້ນີ້ກໍໄດ້
ກະສອບປຸຍໄດ້ຫາເນາະ.
ຂອງເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ ປະຈຳໂຕຂອງເພິ່ນ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ທີ່ເທີ
ລາວຊິໄປຫາອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ได้หน้าไป
ไปกัน
อ้ายไปนำบ่ อ้ายสิขี่รถถีบไปนำเด้อ
ข้อยซื้อมาใหม่ดูพ่อลูกแพทย์
ฮะ
จะเบิ่งเครื่องแต่งหน้าข้อยซื้อมาใหม่ดู
มาเบิ่งดู มาเบิ่งดู มาอ้างอ้ายน่ะ มาเบิ่ง
นี่ ข้อยซื้อนะ แอบละ 500 บาท
โอ้
นี่
แบบบ่หยุดยั้ง
250 บาท
ไผซื้อ เจ้าบ่ซื้อ
เอ้ย
แม่นบ่ อย่าตั๋วเด้อ
มีนาซื้อให้ แม่ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้
โอ้
เอื้อยบินให้
สาวมีนา
มีนา เบิ่งดูนี่ ข้อยอยากเข้าไปอยู่ในนี่ ก็ไอ้เถิดบ่ให้เข้านี่
โอ้ นี่ เข้าไปแล้ว เจ้าได้เข้าอยู่ได้น่ะ
ได้เข้าปะ
แม่น เอาลงมาเบิ่ง
อ้าว
ไผจะเข้าไปอยู่ในเวร
เห็นบ่อยู่ในฮะ
บ่
เห็นบ่เจ้าอยู่ในนี่
บ่เห็น
อันนี้เจ้าเข้าไปได้เด้ฮะ
มา
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ขอโทษขออภัยทีเด้อพี่น้อง
โอ้ หลายเด้ เบิ่ง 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 ขออนุญาตเบิ่งหน่อย โอ้ ตกแล้ว ตกแล้ว
อย่ามัน
สติ๊กบ่ สติ๊กบ่ มันยังนี่
ลิปสติกตกพี่น้อง
เล็กสติ๊ก บ่แม่นลิปได้ เล็ก
ลิปสติก
เล็กสติ๊ก
เล็กสติ๊ก
เลย
โอ้
เพิ่นแต่งตัวงามแท้ สิไปทางใดเด้นี่ฮะ
สติ๊ก
นี่แต่งตัวแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่งตัวให้มอกๆ โลด แล้วก็บ่ได้อยากเฮ็ดให้เนียนอีก
เฮ็ดเนียน เฮ็ดเนียน
บ่เฮ็ดเนียน จักหน่อยผู้บ่าวสิมัก ข้อยเฮ็ดคือกระเทย
ไอ้เทิดสิให้เนาะ
เลย
เพราะว่ามักไอ้เทิดให้ได้ ได้โคมใหม่อีกบ่น่ะ
โดยข้อยซื้อโคม 150,000
150,000 เออ
150,000 บาท โคมของแท้ได้อ้าย
ของแท้เลย
เลย
ผิดกันย้อนโคมเลย
เป็นไงเธอก็ผิดย้อนโคม
หัวเดียวเนาะ
โคมมันเดียวญาติกันบ่คืนนี่
อ้าว ช่วงนั้นได้เราซื้อหัวโคมมาแต่ดงพุงกับผิดย้อนหัวโคมกับจักนั่นแหละ เลือดร้อน
ผิดกันเรื่องโคม เมียก็อยากไปใต้ผัวก็อยากไปเยื้อง
แล้วข้อยสั่ง เพิ่นบ่ได้สั่งอยากได้กับเพิ่นเมียบ่ได้น่ะ
เปลี่ยน
หัวโคมเพิ่นนั่นเอาให้คนบ้านดงพุงเสย
เปลี่ยนกันเยียง
เปลี่ยนกันเยียง บ่นี่คือบ่ตั้งพี่นี่
เจ้าบังกล้องข่อยเนาะ
มาพี่มาตั้งพี่ ข่อยสิคุมให้ ยกมา
ข่อยไปขายขี้กันเด้อ
สต็อปก่อน
เจ้าก็ลงมายืนอยู่พี้ล่ะ
ข่อยสิไปขายขี้
มันบ่เห็นหุ่งนะ
ขายขี้
บ่ เจ้าตั้งมาหั่นแล้วเจ้าก็ลงมา
ขายขี้ซี
นี่บ่ ข่อยตั้งไปนี่บ่
เออ นี่แหละ
เด้
ข่อยสิถือนี่มาป้องกันโตข่อย
เนี่ย
นี่
อย่า บ่แก้ฮอดป้ายเสื้อใหม่
เสื้อใหม่ เอ้ย
เป็นคนงามแล้ว
อันนี้นะยังเขาเอิ้นบ้านเจ้าเอิ้นว่าหยัง
อีหยังเว้าลิ
โลชั่น
นั่น อันนั้นนั่นเฮียนนำคอยเลย นี่ห้องพื้นนี่ ห้องพื้นโอละแวกแต่ง
เอา 1688 บ่ห้องพื้นน่ะ
โดย
1600
เบาลีว่า
เว้ย 1600 ก็ตายเลยข่อย เจ้าจะว่า
ดีใจเอ้ย ใบแข็งแฮงขึ้นมานี่เนาะ
1600 ก็ตาย
อันนี้แป้งยังนี่นะ บ้านเขาเอิ้นว่าแป้งบีบี้
จักเบิดเนาะ
แป้งเด็กน้อย
จากเบิดบ่าวไทย
ซ้ำเข้า
แป้งบีบี้
1688 1620 นะ
บ่แม่น
1620 กับพุย
เจ้าลองขี่มึงดูรถนะ
ห้องพื้น
ข่อยยังบ่ทันได้ลองจ้ะ
เนาะ
แต่
มัน
เบิ่งเด้อคอยแต่งหน้าให้เบิ่งเด้อ
ก็งามแล้วนั่นน่ะ
ไอ้เทิดน้อยใจไปจักได้
คอยอยากได้สีหน้าอีกบัดนี้
บ่มีหยังมาผากแล้วยันน้อยใจ
มีแนวเซอร์ไพรส์อยู่แล้วนะไม่ต้องน้อยใจดอก
บ่แม่น
ไอ้เทิด
กระเด็น
ยังสิมีแนวเซอร์ไพรส์เจ้าอยู่ไหนเจ้าอย่าน้อยใจ
ยังบ่ทันฮอดเวลาบ่
เครื่องตัดหญ้าบ่
จัก
ยังบ่ทัน
<laughs>
ตัดหญ้า
ฮอดเวลา
บอกไว้เลยพี่น้องเครื่องตัดหญ้าเนาะ
หาลาวสิได้จักตัดหญ้าโอ้ยเมียได้ก็ซ้ำผัวได้หั่นแหละรถทีมเฮาก็ขี่นำกันคือเก่าหั่นแหละ
จักตัดหญ้าเอา โอ้ยยกโป้ให้เลย
ปั๊บมาซิบเลย
Very good
สุดยอด
ขี่ทำการ
คะแนน
สุดยอด
แล้ววะ
เราอย่าเอาไปขายทิมคือรุ่นก่อนนะคือศาสตร์ก่อนนะ
แม่นความลาวได
เอ๊ะน้ำมันตัวนั้นนะ
บ่ขายบ่ขาย
คันบ่ขายคันไปขายไปนั้นแล้วเจ้าเจ็บโลด
เอาสบาย
เลย
เจ้าอย่าไปทิ่มตัวทีบเด้ออย่าป้าตัวทีบเด้อ
เลย
ว่าง่ายคันขายรถถีบขายแบบบ่มีอันความจำเป็นอีหยังนี่ทีมงานเฮาก็สิได้
เขาจับอีก
จับแล้วขายตัวทีบ
อัน โป๊บแล้วเนาะบอกเขามาใกล้ได้บัดนี้เนาะคันขายรถถีบเนาะ
แม่น แม่นอีหยังคือกันขายอีหยังคือกัน
ขายขี้ซี่เด้เจ้าจี
ขาย
ใครที่สี่แล้วไปจับคอยอยู่นั่นก็ตำรวจถึงสีแขว
<laughs> เจ้าไปหาเองขี้ซี่เนาะก็ไป
แม่น
ป๊า
เถิดเนาะ
แม่น
ดโตศพแดงปล่อยลอย เอา
ไอ้เถิดหอมแก้มแล้วแน่
บ้า
ไอ
แต่งตัว้
ไอ้เธอก็บ้า
สบาย ไปขายกี่ซีเนี่ยเผาไปเผามาเด้อ
เพิ่นสิไปทางใดพี่น้องเอ้ย
เว้ย
ไปขายกี่ซี่
เอามื้อนี้นี้
คันผู้บ่าวดึงค่อยไว้เด้
หังมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าแม่ย่าสิมาเยี่ยมนำไหน
เลย
มาดีใจ
ให้เรามาพอดีมาแล้วไปพอกันเลยกับคอยนะพอดี
แม่น
มาแล้ว
ให้เขามาก่อนแล้วคอยสิกลับตำลัง
มาแล้วต้อง
ไอ้น้อยก็มาเ
บาดนี้นะ
ตอนเพลนบ่
อื้อยแหล่ก็มาแม่นซะหน่อยนี่
ตอนเพลน11 โมงบ่หรือ
ต
แม่นแม่น้
องให้ฮักแพงกันได้บัดนี้เนาะ
12
ฮักแพงฮักแพงแม่
แม่น
ฮักแพงเบิ่งยังกัน
เราก็สิมา
ถ้าว่าคอยเมื่อยามเราอยู่ดงพุงก็ให้เราดีคือเก่า
ยินดีนำหั้นแหละว่าซั่น
แล้วบ่ต้องให้ด่าเขาอีกคันคอยเมื่อดงพุงแล้วบ่ต้องให้เฮ็ดคือเก่าอีก
แม่น
บ่ได้เพิ่นยาแล้ว
โอ้
และคอยก็สิบ่เครียดบ่เว้าเล่า
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
เรายาได้จะแล้ว
เอ้า คือจั่งซี้ข้อยเห็นในคลิปนะถ้าว่าเจ้าอยากกับแม่เทิดนี่อยากมื้อเยี่ยมมื้อยามแม่ก็เมื่อได้เพิ่นเว้านะ
อันนี้
เลย
มื้อยามแม่ย่านะฮักแพงเพิ่นได้สบายเอ้ย
ยะตัวเองเหรอ
<laughs> เพราะว่าเพิ่นก็คือแม่ผัวก็ฮักแพงเพิ่นหั้นแหล้ว
งามบ่ งามบ่กันไปหาผัวใหม่นี่แจ็คกะกว้ายเถิดก็มีเนาะ
บ่แล
เนาะพ่อน้อง้แพทย์
วบ่มีไผดีใช่ไหมเถิดแล
เลย
เว้
้ว
ยไอ้เราหูหนวก เราให้คนก็มาเป็นอีกอายคอยนั่นแหละคอยจะเอาเรานะ เราให้คนมาเป็นคนอันนี้นะ
เออ
เราดุก็ดุอีก
ดุก็ดุให้คนบ่เป็น
เลย แม่น
เพราะจั่งเอาเราเนาะ
แม่น
เอ้ย
แต่เรายังร้อนอีกได้บ่เทิดน่ะ
เว้
<laughs> เจอพี่น้องเอ้ยโอ้
ย
ดีขึ้นหลายดีขึ้น
ทั้งดุ
งาม
หลาย
ทั้งหายคนบ่เป็น
เฮ้ยเขาหอมแก้มแน่
เอ็ดน้องแก้วแล้วเอ็ดเอ้
อ้า วมาสร้างว่าแล้ว
ย
ว่าเราสินำไปหอมแก้มกัน
บัดนี้ฮะ นำ
แม่น
บ่
ไปหอมแก้ม
ไปหอมแก้ม
โอ้
หอมแก้มก้นเราซื่อ
ผัว
หอมแก้มก้นแก้มดากว่าไปแล้วบาดดี
<laughs>
เถอะดีใจดีใจเอ้ยใบ กลับมา
เราได้สบู่กันผีนี่
หอมแก้มบาเทิดแบบนี้พอน้องแพทย์ก็อัตตาห่างก่อนแหล้ว
สบู่กันผี
สบู่กันผี
ด้วย
สบู่กันนกแก้ว
กานกแก้วหักมันกันผี
สบู่กาไก่
กาไก่บ่มี
หอมหอมหอมสบู่
อ้าว นกแก้วบ่น่ะ
แม่นใส่นั่นแล้ว
นกแก้ว
สบู่การนกแก้ว
บ่ว่าสบู่
อ้ายกันยังใส่อันนั้น สบู่กันนกแก้ว
ก็อยากใส่สบู่ต่อบเบอร์
แม่น
โอ้สบู่ตาบ่
ต่อบ่เบ้อ
ฮู้จักฮอดเต่าบาเบอร์บานี่พ่อน้องแพทย์
กับอันนั้นกับครีมกับแป้งกับครีมพร้อม
แม่นบ่
และสบู่พร้อมมีบ่และพวกนั้นแห่งรวยกว่าเก่าอีกถ้าคอยได้ใส่ให้เขาผากให้คอยใส่แน่
โอ้เอาไอ้เต่าบาเบอร์คันได้ยินคลิปนี้นี่อันนั้นเด้อเนาะ
อยู่เวียงจันทน์เด้อ
แม่น
ผากมาให้แน่
เวียงจันทน์เด้ออีกระปอมนั่นยันบาสนะเด้อจะได้ดีกันคอยเข่านี่
คันผากมานี่เฮารีวิวให้
เออ
เฮ้อ
เต็มที่
แม่น ฝากให้สาวใบแน่เนาะ
แม่น ครีมเต่าบาเบอร์
ต่อบอเบอร์
ต่อ
เสื้อผ้าก็มีเสื้อผ้าต่อบอเบอร์มุดทวังน้ำหลดเอ้ยรับรองบ่
บาเบอร์
ลูกน้อยข่อยแล้ว
เออ
ผิดหวัง
นุ่งตอนนะ
แม่นบ่
มาเฮาสิลงไปแล้วไอ้
สิไปแล้วบ่นี่
โดยเดี๋ยวเขากลับมาเฮาบ่ตัว
พังสัญญากับไอ้ก่อนฉะนั้นจะไปโดนเด้อ
โดยสัญญาได้เลย
สัญญา
สัญญาว่าบ่ไปโดนเดียวตอนเที่ยงค่อยมา
เอ อ โอเค
แม่น
เอา
เอาอย่าจอดรถที่ไว้รถที่เด้อมา
มา
เอ
ตึม
อ
เบิ่งเด้อขี่รถเบิ่งทางเนี่ยเด้อคนดีแท้นี่
มือเจ้านุ่มเนาะมือคอยแข็งมีแต่กระดูกโอ้ยคอยซกบ่ได้ระวัง
เจ้า บ่เจ้าอันทำงานหนักกว่าข่อยเจ้าบัดคน
นั่นเขาลักเงินอยู่ข้างล่างนั่นจะฮิตไว้แล้วเงินจะนะ
อ้าวตายแล้วนี่บ่ได้
เงินเพิดสิบาท
เบาลีได้ทั้งมังหุ่งพร้อมได้มาตอนมันนี่
มาหุ่งไม่เท่าเสเบยบ่
แม่น
เฮ้ย เฮ้ย เอาไปเผาทิมแน่นั่นน่ะ
ไม่เท่าเสเบยมาหุ่งให้ เอ้ยเดี๋ยว
คันได้หัวได้อย่างที่ก้นข้ามให้เราปลูกบัดนี้
อ่ะ กูไปแกงทีมอยู่โศก
แม่นเฮาก็สิหาแนวอื่นแนวนั้นแนวนี้มาให้เราปลูกอีก
เด้อ
ต้นมังมี่ก็มี
เอาไว้ให้เขาซื้อ
ตัวใดมันมีอยู่
ต้นมังมี่ก็มีได้ไม่เท่าจะเวยนะ
เอาไว้ขายเฮ้ยกระดาษเลื่อม
แบ่งมาให้เราปลูกนำ
คืออยู่บ้านคอยนี่สุคอยขาย
โทษแต่ว่าไม่ใช่สีแล้วมันบ่มัก
ยางมันหลายแล้วกินยากบ่
ไอ้พ่อน้องแพทย์จะฮู้บอกว่าอยู่บ้านคอยนี่คอยขายกระดาษเลื่อม
ฮะ กระดาษเลื่อม
โดยพวกวัยรุ่นเขานำไปซื้อกระดาษเลื่อมนะพ่อย
ขายจะไหน ขายยัง
อ้าวก็จะเขาสิเอาไปเห็นยังไงหักเขาซื้ออ้าวกระดาษเลื่อมมันอึดบ้านคอยน่ะ
โอ
เขาไปติด
้
สังกะสีหัวบ่
บูฮู้ แต่เขาซื้อกระดาษเลื่อมน่ะ
กระดาษเลื่อมนะเขาไปไว้ไปห่อไก่แหละอบเครื่อง
บ่เพิ่นไว้ไปติดสังกะสี
โอ้ แม่นสังกะสีหัวเนาะพอน้องแพทย์
ไปกันเด้อ
โอเคโอเค
อย่าไปดนเด้อ
อย่าไปโดนอย่าไปโดน
คันอยู่คอยเด้
ขยูมันขยูไผเอาให้นะ
คันอยู่คอยมา
ถ้าไปโดนแหละกลับบ้านแหละสิเอารถถีบเมื่อรถมือแรงนี่
พอแผดที่ปั้นบ่
โดย
สิปั่นเมื่อ
คันอยู่ ฮะ
พี่น้องเอ้ย
คันอยู่คอย
หากันอยู่แล้วบัดนี้ฮะ
ไปขายกี่ซี่โอ้ยดีใจน้ำเล่าพี่น้องเอ้ยดีขึ้นหลายสบายก็ได้รู้จักเว้ารู้จักจาซุมื้อนี้ก็ได้โอ้
นี่คันอยู่คอย ให้ไปขี่รถทีบน้ำคอย ไปกันเด้อ
ไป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 อ้ายสิไปส่ง
แม่นคอยลงเกิบปะ
บ่ดงเนาะ
บอกเกิบคอยสีขาวเกิบไอ้เถิดสีแดง
ได้เกิบมาอีกบ่นี่
ได้เกิดใหม่คือกัน
โดย
ผู้ใดซื้อมาให้
ไม่ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อมาให้
แม่ใจดี
พี่น้องเอ้ยเกิดก็ดี
ทางสามีนาบ่
ไปอาลาดแล้วบ่
ไปแล้วผู้พี่น้องไปขายกี่ซี่ได้รถถีบไหม
ไปอาลาดละไปอาลาดละ
เพิ่นให้สัญญากับทีมงานว่าไปบ่โดนมาว่าซั่นน้องเอ้ยเนาะ
แกะออกไปแล้วมันบ่คือรถใหม่ได้
วาย
จงไว้ให้ติดแน่เพราะว่ารถใหม่เด้
เขาสิไปซื้อสติ๊กเกอร์ติดแบบนี้นะแล้วเขาแต่งเห็นบ่รถทีมห้าแควเขานะเขาแต่งใส่มีไฟอยู่นี่เดี๋ยวเขาซื้อไฟมาแต่งใส่ไปกลางคืนมันจะสบาย
ว่านะ
และเอาเขียดบอกให้คอยแต่งใส่จักรตัดหญ้านะแต่งใส่รถถีบนะ
โอ้ย
และแบบรถถีบมีเสียงมันนี่นะ
แม่นบ่
เสียงตัก
แง่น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 บ่
แง่นแง่นแง่นอันนี้นะมีแต่มากระแลงแบ่นี่นะ
ที่ อย่าขี่ไก่ทางเด้อ
ด้วย
ขี่แคมทาง
อยู่เอากัน
ไป ไปขี่น้ำแน่
ไปกันนะ
ไปขี่น้ำแน่
เว้ยบ้าบ้าบ้าไปมาให้เจ้าขี่ดังรถถีบคอย
ไปไปไป
เลย
ระวังเด้อไประวังรถเด้อ
เลย
ขี่รถนะเบิ่งแน่เด้อ
โอ้ระดับคอยขี่แล้วบ่มีใครเห็นอยู่ในหนทางเข้าไปนะ
โอ้ยจะขี่
มนุษย์มาเห็น
ได้แล้วบ่ขี่ซีเอาแล้วบ่ลืมขี่ซีนะ
มนุษย์บ่เห็น
เอาได้ขี่นะ
เอาแล้วมนุษย์มาเห็นเสื้อคอยโลด
โอเคโอเคระวังรถเด้ออย่าไปตัดหน้ารถเพิ่นเด้อ
ไปกันเด้อ พระเอื้อมตาคอยแล้วมนุษย์บ่เห็น
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยคุณ ดีใจน้ำลาพี่น้อง จะได้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เบิดทุกผู้ทุกคนและ FC เนาะพี่น้องเอ้ยที่คอยติดตามและสนับสนุนสาวใบเบาเทิดพี่น้องเนาะจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคนเด้อ
ไปแล้วบ่ผู้
สุขแข็งแรงเบิดทุกผู้ทุกคนทุกชาติทุกท่านเนาะทุกผู้ทุกคน
ไปแล้วผู้พี่น้อง ไปอาดลาดล่ะ
สำหรับคลิปนี้พ่อน้องแพทย์ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอ้เราดีใจได้เราถีบเนาะ เรารีว่าอยากให้เรา ขี่ไปนั่นไปนี่ก็ได้ย้อนอยู่ได้เราก็ได้ เนาะ
แม่น
พอแพทย์เป็นได้เห็นบ่พอลุงกินนี่
พ่อลุง
แม่นพอลุงอย่างนะข่อยเอิ้นแล้วนะ
ลุงบุญนา
แม่น เราค่อนข้างจะทุกข์อยู่แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง
แม่นเดี๋ยวเราไปถามไปเบิ่งด้วยตัวเองก่อน
เนาะ ไปว่ามานี่
ไปทางเบิ่ง เห็นก็เป็นตาอีตนอยู่พี่น้องเพราะว่าหยังแบบ ทางเพิ่นเว้าหั้นนะก็คร่าวๆอยู่เดะ
อืม
แบบว่า ไปอยู่นำเมียขายดินขายดอนแต่กี้ไปสู่เมียปัวพยาธิตัวเองแหน่ แล้วพอ ลูกเมียเสียชีวิตแล้ว พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่น ส่งมา
อืม
กลับมาบ้านมาเรือนเจ้าของหั้นแหละเรือนพ่อแม่หั้นแหล้วบัดนี้ บ่มีดินมีดอนเด้บัดนี้ บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาพี่น้องเอ้ย
อืมอืมอืม
เกิดอุบัติเหตุแน่เราก็ได้สมองก็
เอา กระทบกระเทือนบ่
ผ่าไปเพื่องหนึ่ง แม่น เอาลิ
เอาโอเคได้ป่ะนี่
โดย
ข้อยจะได้ขอตัวได้ป่ะนี่
สบายดี ขอตัวขอตัว
ขอตัวลาไปก่อนเนาะ จะได้ก็ฝากพี่เบาลีเนี่ยเด้อพี่น้องเนาะ
เอ้า
<laughs> สบายดีสบายดีพ่อน้องแพทย์
สบายดี
เอ้ยพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องบ้านนี่ โอเค